หารเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยนะครับที่เราให้ที่เกี่ยวข้องนะครับกับการที่จะทำให้สุขภาพเราเนี่ยดีนะครับแล้วก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องการเกิดโรคต่างๆนะครับสารอาหารจึงจำเป็นมากๆในทุกวันนี้นะครับโดยเฉพาะ โรคบางโรคนะครับนะที่เป็นเกี่ยวกับโรคกลุ่มโรคของ NCD นะครับที่เราเจอและปัจจุบันนี้นะครับเป็นโรคที่ อยู่ในอัตราที่สูงน่าจะขึ้นแซงโรคมะเร็งซะด้วยซ้ำนะครับนั่นคือโรคหัวใจนะครับโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับซึ่งเป็นฆาตกรเงียบที่ บอกเลยนะครับว่าฆ่าชีวิตคนบางทั่วโลกนะครับโดยที่ไม่ให้เราตั้งตัวเลยนะครับเรื่องโรคเหล่านี้เนี่ยนะครับ อัตราการเสียชีวิตของทั่วโลกสูงมากๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดนะครับในประเทศไทยเองโอกาสเสี่ยงด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดมากที่สุดเลยนะครับคนไทยเนี่ยเสียชีวิตอัตราเฉลี่ยเนี่ย150 คนต่อวันเห็นไหมครับว่ามันสูงกว่า โควิด -19 ซะด้วยซ้ำนะครับนะยิ่งไปเจอกับโควิด -19 ด้วยแล้วนะครับอัตราการเสียชีวิตด้วยโรคเหล่านี้มันยิ่งสูงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะครับยิ่งมากขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราสามารถที่ สังเกตตัวเราเองครับดูแลตัวเองนะครับนะเราดูซิว่าเอ๊ะอาการเหล่านี้เราเคยมีบ้างไหมนะครับเหนื่อยง่ายครับนะเดินนิดเดินหน่อยขึ้นกระดงกระไดก็เหนื่อยแล้วนะครับนะหายใจลำบากหายใจไม่เต็มอิ่มนะครับเวียนศีรษะบ่อยนะครับเป็นลมง่ายนะครับนะแล้วก็บางครั้งบางตอนเนี่ยนะครับมันก็จะมีอาการแน่นหน้าอกนะครับใจสั่นบ่อยๆนะครับตรงนี้แหละครับนะมันอาการเตือน มันเป็นอาการเตือนนะครับถ้าเกิดในลักษณะอาการอย่างนี้เนี่ยเขาบอก 80% เนี่ยมีสาเหตุมาจาก โรคหลอดเลือดหัวใจนะครับ 15% มีสาเหตุมาจากกล้ามเนื้อหัวใจพิการนะหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะตั้งแต่กำเนิดนะครับแล้วก็อีก 45% เนี่ยนะครับเสียชีวิตเฉียบพลันเลยนะครับจากเรื่องโรคหัวใจเพราะฉะนั้นตรงนี้เองนะครับเราต้องสังเกตตัวเราเองนะครับแล้วก็ต้องหาทางแก้ไขดูสาเหตุอะไรครับที่มันทำให้เกิดขึ้นนะครับนะคนไทยอย่างที่บอกแล้วครับว่าแนวโน้มการเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเนี่ยนะครับสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นทุกปีเลย ทุกปีเลยนะครับไม่ลดลงเลยนะครับไม่ลดลงเลยนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ที่การใช้ชีวิตของเราเองนั่นแหละนะครับที่ฆ่าชีวิตคนไทยโดยที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเลยนะครับถึงเวลามันมามันมาเลยนะครับแล้วเร็วมากนะครับบางครั้งบางตอนเนี่ยเราก็ไปโทษ จากไขมันนะครับไม่ว่าจะเป็นไขมันทรานนะครับที่เราพูดกันอยู่บ่อยๆนะครับบางทีเราไปมองแต่เรื่องของไขมันเรื่องของไขมันเรื่องของไขมันนะครับบางครั้งบางตอนเนี่ยนะครับเราเจอว่า คนที่เสียชีวิตนะครับจากโรคหัวใจนะครับปรากฏว่าเรื่องของไขมันก็ปริมาณไขมันนะครับก็น้อยนะครับนะเรื่องความดันก็ไม่มีนะครับแต่ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆหัวใจวาย ทำไมอยู่ๆหัวใจวายนะครับนะปัจจุบันนี้เนี่ย เราไม่ได้มองมาที่ไขมันอย่างเดียวแล้วนะครับมันมีปัจจัยอื่นนะครับมันมีสาเหตุอื่นโดยเฉพาะนะครับถ้าท่านเคยได้ยินในเรื่องของโฮโมซิสตีอีนนะครับนะเรื่องของโฮโมซิสตีอีนเป็นเรื่องของกระบวนการเปลี่ยนสารอาหารบางตัวโดยเฉพาะเรื่องของเมทไทโอนีนให้กลายเป็น กรดอะมิโนนะครับนะเป็นซิสเตอีนเป็นกลูตาไทโอนนะครับกระบวนการเปลี่ยนแปลงสารอาหารเนี่ยมันจะมีการเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับนะกรดอะมิโนตัวหนึ่งอาจจะเปลี่ยนเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งก็ได้นะครับดังนั้นขั้นตอนและกระบวนการเปลี่ยนเหล่านี้นะครับถ้า ในการที่จะเปลี่ยนเลยนะครับนะถ้ามันไม่สมบูรณ์โดยเฉพาะถ้ามันเกิดการขาดสารอาหารตัวใดตัวหนึ่งที่มีความจำเป็นนะครับปรากฏว่ามันก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างมากนะครับเช่นเดียวกันอย่างที่บอกว่ากระบวนการการเกิดโฮโมซิสเตอีนขึ้นในร่างกายเนี่ยนะครับมันเป็นการเปลี่ยน กรดอะมิโนนะครับโดยเฉพาะ ที่กรดอะมิโนที่เราทานเข้าไปจากอาหารเนี่ยนะครับพอเราทานเข้าไปปั๊บนะครับกรดอะมิโนโดยเฉพาะเมทไทโอนีนเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นกลูตาไทโอนหรือซิสเตอีนได้ นะครับแต่นี้ในช่วงกระบวนการที่มันเปลี่ยนเนี่ยมันจะเกิดสารอยู่ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าโฮโมซิสเตอีนซึ่งโฮโมซิสเตอีนเหล่านี้นะครับมันสามารถที่จะต้องเปลี่ยนกลับไปเป็นเมทไทโอนีนได้ถ้าวงจรในการเปลี่ยนมันครบ แต่ถ้านะในช่วงระหว่างที่มันการเปลี่ยนนั่นเองนะครับมันขาดกรดโฟลิกขาดวิตามิน B6 ขาดวิตามิน B12 ขาดแมกนีเซียม นะมันก็ทำให้กระบวนการเปลี่ยนหรือคือการกลับมาเป็นเมทไทโอนีนเหมือนเดิมเนี่ยนะครับมันกลับมาไม่ได้ครับมันก็เลยส่งผลทำให้เกิดการตกค้างของโฮโมซิสเตอีนนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยในวงการแพทย์เองเนี่ยนะครับเพิ่งมาให้มาความใส่ใจเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะครับเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ได้มองเลยนะครับปรากฏว่าเขาไปพบว่าเด็กอายุแค่ประมาณสัก25ปีนะครับอยู่ๆก็หัวใจวายตายนะครับพอไปดูเส้นเลือดหัวใจปรากฏว่าเส้นเลือดหัวใจนี่โอ้โหเหมือนกับผู้ชายอายุชราภาพอายุสัก75ปีเลยนะครับก็เลยมาพบว่าโอ้ไอตัวนี้แหละเป็นตัวสำคัญมากๆนะครับดูนะครับมันเป็นเพียงแค่ขาดสารอาหารเท่านั้นเองนะครับมันก็เลยทำให้กระบวนการเนี่ยไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็เลยเกิดการตกค้างของโฮโมซิสเตอีนอันนี้คือหนึ่ง ในสิ่งที่จะบอกว่าสารอาหารเนี่ยมันมีความสำคัญสำหรับกระบวนการเปลี่ยนแปลงต่างๆในร่างกายนะครับและ นะถ้าโฮโมซิสเตอีนสูงมากนะครับว่ามันจะเกิดหลากหลายโรคเลยนะครับหลากหลายโรคเลยและสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะเกิดบ่อยมากสำหรับการที่มีโฮโมซิสเตอีนสูงก็คือเรื่องของหัวใจ เรื่องของหัวใจและอีกสิ่งหนึ่งนะครับนะอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคนะครับนะทำให้เกิดโรคก็คือเรื่องของการขาดวิตามิน B1 เราเคยได้ยินบ่อยๆนะครับเพียงแค่ขาดวิตามิน B1 ครับร่างกายก็ทำให้เกิด โรคหัวใจโตนะครับนะเราจะเห็นว่าบางครั้งบางตอนเนี่ยนะครับเราจะมีลูกเรือประมงนะครับลูกเรือประมงเหล่านี้นะครับเสียชีวิต อยู่บนเรือเลยก็มีนะครับเอ๊ะทำไมมันเสียชีวิตเพราะอะไรเพราะว่าบางครั้งบางตอนนะครับเขาออกเรือออกไปเนี่ยนะครับใช้เวลาเป็นเดือนๆนะครับใช้เวลาเป็นเดือนๆแล้วก็ทานแต่ข้าวขัดสีนะครับข้าวขัดสีและที่สำคัญคือทานแต่ข้าวขัดสีข้าวขัดสีข้าวขัดสีนะครับสุดท้ายเนี่ยลูกเรือเหล่านั้นนะครับเพียงแค่ขาดวิตามิน B1 เท่านั้นเองนะครับนะทำให้ หัวใจนะครับโตครับเสียชีวิตได้นะครับเราก็บางทีบอกเอ๊ะเป็นอะไรครับไหลตายครับนอนไปก็ไหลตายไปก็มีนะครับโรคไหลตายเหล่านี้นะครับบางทีเพียงแค่เราขาดวิตามิน B1 เท่านั้นเองนะครับนะอยู่ๆนอนก็ตายไปเฉยๆนะครับเพราะอะไรครับบางทีเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยนะครับสะสมสารพิษสารเคมีเข้าไปเยอะแยะมากมายแล้วนะครับมาพอสะสมสารพิษสารเคมีแล้วมันก็พิษต่อมันเป็นพิษต่อหัวใจอยู่แล้วนะครับสุดท้ายเราก็มาเจอการขาดวิตามิน B1 เข้าไปอีกนะครับมันก็เลยทำให้คนที่แข็งแรงอยู่ดีๆนะครับอยู่ๆก็รู้สึกอ่อนเพลียอยากจะนอนสุดท้ายหลับไปตายไปเลยครับนะตายไปเลยอันนี้แค่ขาดวิตามิน B1 นะครับยิ่งบางคนเนี่ย สารอาหารก็ไม่พออยู่แล้วนะครับก็ยังจะไปในเรื่องของ โทรมตัวเองก็มีนะครับหรือบางคนเนี่ยนะครับนะทานปลาร้าครับนะครับนะปลาร้าเนี่ยทานสุกได้ไม่เป็นไรครับแต่อย่าทานดิบนะครับนะจากการวิจัยค้นคว้าว่าการทานปลาร้าดิบๆเนี่ยนะครับในปลาร้าเนี่ยมันมีเอนไซม์อยู่ตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าไทอามิเนสนะครับในไทอามิเนสเนี่ยมันจะมีผลในการขัดขวางการทำงานของวิตามิน B1 อันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้ร่างกายเราขาดวิตามิน B1 เห็นไหมครับว่าไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า มันมาจากหลายสาเหตุมากในการที่เราจะขาดสารอาหารนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับบางคนดื่มเหล้ามากนะครับนะดื่มเหล้ามากอดหลับอดนอนส่งผลทำให้ขาดวิตามิน B1 ครับแอลกอฮอล์จะทำลายวิตามิน B1 ไปนะครับบางคนพักผ่อนน้อยปาร์ตี้หนักครับนะส่งผลให้ขาดวิตามิน B1 เช่นเดียวกัน หลายครั้งหลายหนที่ผมเจอนะครับบางคนเนี่ยบอกแล้วว่าเอ้ยให้พักผ่อนให้เพียงพอนะครับปรากฏว่าอดหลับอดนอนครับนะไม่หลับไม่นอนแล้วยิ่งเวลาเราไปปาร์ตี้เราไป ดื่มเหล้ากับเพื่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือนู่นนะครับตี 1ตี 2ตี 3ตี 4บางครั้งเนี่ยกลับเช้าเลยก็มีนะครับกลับเช้าเลยก็มีนะครับอดหลับอดนอนเลยนะบางคนนี่กินเหล้า2 วัน 3 วันก็มีไปเจอนะครับสุดท้ายก็อยู่ก็เสียชีวิตไปเลยนะครับตรงนี้เองนะครับมันเกิดโรคอะไรขึ้นมามันเป็นภาวะที่หัวใจเนี่ยนะครับภาวะฉุกเฉินของหัวใจนะครับเขาเรียกว่า Holiday Heart Syndrome นะครับเป็นกลุ่มอาการที่เกิดจาก เป็นวันหยุดฮะก็เลยนั่งกินเหล้ากินยากันนะครับสุดท้ายอดหลับอดนอนนะครับโรคนี้กำลังเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับนะที่มาเตือนไว้เนี่ยนะครับในช่วงอีกไม่นานมันก็เข้าในช่วงปีใหม่นะครับนะปีใหม่บางคนโอ้โหกินเหล้ากันอดหลับอดนอนนะครับแล้วนี่ก็จะวันที่21นี่ก็จะออกพรรษาแล้วนะครับนะบางคนเนี่ยอดเหล้าอดอะไรมานานมากเลยนะครับพอออกพรรษาเท่านั้นนะโอ้โหกินหัวลาน้ำเลยนะครับให้ระมัดระวังนะครับนะมันส่งผลทำให้ขาดวิตามิน B1 นะครับแล้วบังเอิญตัวเราเราก็ไม่รู้ตัวเองว่าเรารับสารพิษสารเคมีอะไรเข้าไปต่อหัวใจมากมายแค่ไหนขนาดไหนนะครับสุดท้ายมันก็จะเกิดนะครับมันเป็นโรคโรคหนึ่งที่เกิดเร็วมากๆนะครับนะเฉียบพลันเลยเฉียบพลันเลยนะครับเพราะว่าอย่างนี้เนี่ยถ้าเรามันอาจจะเจอไม่ตรวจไม่เจอความผิดปกติมาก่อน นะครับแต่มันมีความเสี่ยงนะมันมีความเสี่ยงเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับพอเราศึกษาประวัติคนเหล่านั้นเนี่ยบางทีเนี่ยตัวเขาเองนะครับเขา มีการตรวจพบในเรื่องของเส้นเลือดแดงโป่งพองอยู่แล้วที่หัวใจนะครับนะแล้วก็ ไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจไม่ใช่ดูแลตัวเองนะครับสุดท้ายก็ไปอดหลับอดนอนกินเหล้ากินยานะครับสุดท้ายวิตามิน B1 ก็ลดลงลดลงลดลงนะครับมันก็เลยเกิดสภาวะหัวใจขึ้นมาแบบเฉียบพลันเลยนะครับนะปกติแล้วโอ้โหหัวใจมันเริ่มโตขึ้นโตขึ้นสุดท้ายก็เรียบร้อยครับนะไปได้เร็วมากนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ